มีแต่เขาไม่มี มีความหวัง อาขอทุกทุกนาที มีความปราณี จากองค์พระเจ้าแผ่นดิน เด็ด ดอกบัว จากริมน้ำแล้วนั่ง พระนม บอกทั้งอินพรหม ให้รู้ว่าผู้ทรงศีล เหนื่อยนักแล้ว ดวงแก้วของแผ่นดิน โอ้พระผู้มิน โลกนี้มีเพียง องค์เดียว
เฮฮัชชาน้องสันแพรวเผา ลำซิ่งแสงทองมาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้า
ใครมาจ๊ะ
น้องซันมาจ้า
แพรวพราวแพรวพราวก็มาจ้า วินเนอร์วินเนอร์ก็มาจ้า ตาต้าก็มาจ้า
มาแล้วจ้า
น้องเคน้องตั้มละจ้ามาหรือเปล่าละจ้าแม่ตาหวาน
จะมา
ท่านผู้ชมละจ้ามาหรือยังอ่ะ
มาแล้วเหมือนกันจ้ะ
เฮ้ โอเล่ เฮ้เฮ้ วันลบล่ะวันลบล่ะมาหรือเปล่าจ้า เฮสลามานาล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 า พอถึงเวลามาแล้วส่งเสียงเจเจ้าวิงวอน
วิงวอน
ทุกหายคลายร้อนผ่อนพักมาดูลูกรักเขาเล่น เรื่องฉากเรื่องไฟยิงชายอย่าบ่ายหน้าเบน ให้สุขสมรมเย็นเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทอง มีงานเชิญหา เสนอราคาไม่แพง
จริงๆนะ
มีทั้งเสียงและแสงนักแสดงหญิงชายชื่อกอง เรื่องฉากเรื่องไฟ คนเอามามากมายกายกอง ไม่เปลืองข้าวเปลืองของดักรถดักราสันคนเอามาเป็นตัน น้องตันมาแล้ว
น้องซันมาแล้ว
เพรามาแล้ว
พามาแล้ว
แม่ใจยาแซวให้โศกให้สันรูปสวยน่าซื้อไม่ดื้อไม่รันรังเกียจเดียดฉัน กันไปทำไม เราหากินทางศิลป์จะดูหมิ่นว่าศิลปินตัวเตี้ยตัวดำไม่สวยเราไม่เล่นฉากช่วย
ว่าใคร
เอาความเตี้ยความดำมาโชว์ไม่ใช่ไอ้รูปธรรมนามประธรรมโอ้ยบอยเตี้ยดำไม่รู้จะทำกันยังไง แม่จะเห็นใจแผ่วพาออกแขกแล้วก็มาช่วยกันเชียร์ ปู่ย่าตายายน้องซันแสดงแล้วก็มาช่วยกันชมฮ่าเฮ้มาชมลิเกเถิดแม่ตากลม
น้องซัน
มาแล้วจ้าเฮ้เฮ้เฮ้
แพรวพราวก็มานะจ๊ะ
วินเนอร์รูปหล่อของเราก็มาจ้า บ้านรัก เอส พี บ้านรัก เอส พี ก็มาจ้า
ลิเกแสดงแล้ว
ลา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 
สิบปากว่าไม่เท่ากับไต สิบปากบอกให้คนก็หลอกลวงเราเชื่อเขาทำไม
เชื่อใครที่ไหนเล่า
เชื่อเขาทำไม
ไปเชื่อใครที่ไหนเล่า
ทำไมไม่เชื่อตัวเราเชื่อเขาเชื่อใครเพื่อเอาเหตุชมลิเกเจ้าเก่าน้องซันยังไงเราจำได้หรือเปล่าแม่จ๋าทุกกลุ่มในกระโดงทีมงานกับฝูงฝูงฟ้ามีงานแล้วนะมีละละมาจับมาจอลิเกขนาดนี้จริงนะคุณแม่เจ้าขา
ลิเกขนาดแท้ใช่ไหมคุณแม่เจ้าขา
เขามาจะว่าไม่บอก
สิบปากว่าไม่เท่ากับตาเห็นหรอกสิบปากบอกบางทีก็หลอกลวงเรา
เชื่อเขาทำไม
ไปเชื่อใครที่ไหนเล่า
เชื่อเขาทำไม
ไปเชื่อใครที่ไหนเล่า
ไม่เชื่อตัวเราเชื่อเขาเชื่อใครทุกคนผ่านก็ลงมาแล้วเราทุ่งมาแล้วทอดทั่วแฟนแต่ถ้าพอตาตาก็พอตายแม่ยกแม่ยักก็ดมรักก็ตัวตลกแม่ยักแม่ยกก็ชมโชคพอใช้ลิเกเดี๋ยวนี้ถ้าดีไม่ดีก็เหลือจะดูมากมายรักอยู่น่าจะอยู่บ้านใหญ่รวบรวมดาราเรามีกันมามากมายมีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายเสื้อลายเสื้อหล่อลิเกขนาดนี้จริงนะคุณแม่เจ้าขา
ลิเกขนาดแท้ใช่ไหมคุณแม่เจ้าขา
เขามาแล้วเจ้าอาไม่บอก
สิบปากว่าไม่เท่ากับตาเห็นหรอกสิบปากบอกบางทีก็หลอกลวงเรา
เชื่อเขาทำไม
ไปเชื่อใครที่ไหนเล่า
เชื่อเขาทำไม
เชื่อใครที่ไหนเล่า
ทำไมไม่เชื่อตัวเราเชื่อเขาเชื่อใครพระเอกเขาก็ดีนางเอกเขาก็ดังเสียเขาตลอดดังอีกก็จกไม่กระจอกตกลงเราคนละโลกแต่แต่ไม่ได้หรอกตกลงเราโคตรแต่แต่ไม่ได้หรอกหากว่ามีงานข้างใดคนเทละใจไม่อายเขาหรอก
สิบปากว่าไม่เท่ากับตาเห็นหรอกสิบปากบอกบางทีก็หลอกลวงเรา
เชื่อเขาทำไม
ไปเชื่อใครที่ไหนเล่า
เชื่อเขาทำไม
ไปเชื่อใครที่ไหนเล่า
ทำไมไม่เชื่อตัวเราเชื่อเขาเชื่อใครถ้ายังโอเคชมลิเก นะแม่ หวานใจ
น้องซันมาแล้ว
เฮ้เฮ้โฮเล่มา
น้องซันแพรวพราวมาแล้วจ้า ลิเกแสดงแล้วจ้าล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 า
ความรักของกูจนล้นจากใจ
เฮ้เฮ้เฮ้
ใครไม่มีราคาจากนี้ข้ามีและแต่น้ำตาใจเจ้าไม่ปรารถนาแม้แต่ว่าข้าจนโอ้น้ำฟ้ายังไม่มาเห็นให้พอจะดับความร้อนเล่าร้อนและรักเต็มทนอกอายเกิดมาเพราะว่ายากจนใจข้าผู้ชายจะล้นน้ำมันพระเจ้าหัวใจเพิ่งรู้ว่ามีรักอกแทบหักเลิกละลายฟังเสียงเธอฟังสะอกไม่ต้องมีหกไม่แน่ใจไปทิ้งพี่อยู่เดียวได้คำนี้พี่จะนอนในอยากจะขายคนในใจตามไว้อยู่ในเนื้อทองวาสนาเกิดมาน้อยสุดทานแต่แต่ละพันพี่บ้านเขาแย่งไปของเราฟันตื่นพันให้ภาพลงฟังยิ่งหนึ่งเพราะว่าวิตรองเรียกข้าประคองรักตนหา รู้ว่ามีรักอกแทบหักเลิกละลายฟังเสียงเศร้าฟังสะอกมันดังวิหกพเนจรไปทิ้งพี่อยู่เดียวได้คำนี้พี่จะนอนในอยากจะขายคนในใจสามไว้อยู่ในเนื้อทองวาสนาเกิดมาน้อยสุดทานเดี๋ยวแปลละพันวิมานเขายังไปขอเราฟันตื่นพันเห็นภาพลงฟองยิ่งหนึ่งเพราะว่าวีตรองเรียกข้าประคองรักตนหา
เช็คจุด ศูนย์เก้าหก แปดสองห้า สี่สอง หกสี่ โทรมา เบอร์นี้นายนะ มีงานที่ไหน หาไปเถิดนะ อย่าเสียเวลา นะแม่หล่อน ซันวงศธร วิ่งวอทุกท่าน มีงานหา ซันวงศธร
ส่วนหนึ่งครับกรรมการหน้าเวทีทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายครับของทีมงานน้องซันวงศธร
ครับ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนผู้ชมผู้ทรงเกียรติที่เคารพรักและหน้าเวทีการแสดง และพี่น้องทางไร่สด ในรอบนี้ก็เป็น อี พี ที่แปดนะครับที่เรา ได้จัดการแสดงลิเกของซันวงศธรร่วมกับทีมงานของ แพรวพราวแสงทอง ให้ท่านได้รับชมกัน และอย่างยิ่งครับกราบขอบคุณ ทุกฝ่ายที่สนับสนุนการแสดงทุกๆบ้านซึ่งความรักเมตตา กับการแสดง ของน้องซันวงศธรนะครับ และเช่นกันทุกครั้งทุกคราเราพยายามจัดหานวนิยายการแสดง เพื่อให้ท่านรับชมกันแบบสนุกสนาน และเช่นกันในรอบครั้งนี้ จากทีมงานการแสดงของลิเกลำซิ่งจัดภูมิใจเสนอจากในท้องเรื่อง เลือดรัก นางโจร เลือดรักนางโจรจะมีข้อขอใจความเชื่ออะไรครับมิรักแฟนผู้ชมที่เคารพรัก หาความเข้าใจกับปู่ผู้แสดงแต่ละนายแต่ละนางในท้องเรื่องการแสดง เอา
เออ
เอา
เออ
เอา
เออ
เปิดม่านฉากแรกพบกับบทบาทการแสดงด้านทีของ ดาวร้าย อ๊อฟธนพลพรปรีชาท่าน ดาวร้ายซุปเปอร์สตาร์มาแรงในขณะนี้ ดูความน่ารักของเขาในด้านวิธีการแสดงครับ วันนี้สวมบทบาทการแสดงเป็นทางด้าน แสงเดช ข้าบริจารับใช้องค์กษัตริย์แสงราหู
สวัสดีครับ อาดาวไรจอมสิง ไอออกเอจะดิ่งกอง สด น่าออกมายืนสด นครสิง อ่าอ่าอ่า ชาเอิงชาเอิง
เฮีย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 
เฮียบ้านแกนะเสีย ฉันดาวไร้ออฟธนพลไหวแม่ หากฉันเห็นใครทำปากขมุบขมิบนินทาด่าแช่งตัวโกงแล้วก็ประเดี๋ยวจะลงไปตบ ตบด้วยปลายจมูกก็พอน้องพ่อตายเท้าเสียเหลือเกินน่ะไม่จำเป็นไม่ต้องให้รางวัลฉันเพราะบ้านฉันมีฐานะ จนนะ <laughs> ดาวเรือจอสิงไอ้ออกจะดิ่งก้อนสดออกมายืนสุดก้อนสิง ดาวไรหลุนน้องเอสมองก็นี้รอก่อนน้องไม่มีกิ่งแข็งแก ลีลาลุกเล่นออบก็เน้นตลอดอาลีลาลุกเล่นไอ้ออบก็เน้นตลอดลาบางลาครั้งนะไปไม่รอดรอแล่ เล่นผาดขึ้นมาและถูกด่าเจ็ดมาเล่นผาดขึ้นมาออบถูกด่าเจ็ดมาดาวร้ายโจเจกันนะเจ นะพ่อพัวพระเอกแม่เขาออกมาร้องแม่เตรียมอะไรกันมาโค้งเป็นเข่งไอ้โกงเก่งเก่งร้องจนคอโกงแล้วแม่จะบอกตัวโกงก็ไม่แก่ ขอโทษเถิดครับอ๊อฟไม่ได้เกี่ยวเข็นนะขอโทษเถิดครับอ๊อฟไม่ได้เกี่ยวเข็นนะโกงก็ใช้เงินเป็นสิกันนะครับ พอตกโกงเขาก็ออกบองกอนกับแกล้งนางหลับและกำแบงเสียจนยับนาเย่ พอตกโกงเขาก็ออกบางคนก็ไม่ละเลียวบากลูกกันลงไปเยี่ยวไม่อยู่นะพอเพลเขาออกและแกก็กลับมาดูให้โกงหดหูหันเฮ หากเห็นใครการแกล้งหรือด่าแช่ตัวโกงหากใครการแกล้งหรือด่าแช่ตัวโกง สาธุสาธุสาธุเพียง แม่คนนั้นแกต้องลง ลิแก ลิแก
เชื่อ จากสุดยอดดาวร้ายครับออฟธนพลพรปรีชา
ขอบคุณครับ
เอาเอาเอาแน่ เอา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 แน่
ใครจะมอบรางวัลให้กับน้องออฟธนพลเชิญนะครับ
อันนี้เขาว่าตัวอย่างที่ดี แม่จ๋าอีกสามนาทีมาใหม่เนาะ และพวกในมันฝูงชนคนดีชอบแก้ไขคนเจ้าไรชอบแก้ตัว ไอ้คนชั่วมาชอบทำคนระยำมาชอบติ หนึ่งในนั้นรวมทัดไปด้วยให้นามว่าแสงเดชณตอนนี้ป้าจ๋ายายจ๋า แสงเดชผู้นี้ รับใช้อยู่กับพระองค์ท่าน แสนราหู แต่ฉันเองแม่จ๋ายายจ๋าแอบรักผู้หญิงอยู่หนึ่งคน นั่นก็คือองค์หญิง สร้อยระยา เรื่องราวจะเป็นเช่นไหนป้าจ๋ายายจ๋าฉันเองจะต้องไปบอกความรักให้กับองค์หญิงสร้อยระยาได้รับรู้ อย่าเพิ่งลุกหนีกันไปไหนยิ่งดึกยิ่งสนุกเลยเชียว นะไม่สบอารมณ์เอ๊ะนั่งชมดาวเลยและกับขอ อภัย และแม่พ่อ ไม่สบอารมณ์แม่นั่งชมดาวเลยกาพ่อโนอภัยแม่พ่อ ไม่มัวลงรังลิเกข้างหลังแม่งโลหาเล่นแค่นายพ่อยิ้มเพ มัวร้องสะดุดถ้าหยุดบ่อยไม่ดีออกจากไม่ร้องจูจี้ จำเจ
ไปแล้วครับ แฟนผู้ชมผู้ทรงเกียรติที่เคารพรัก ฉากนี้พบกับบทบาทการแสดงหน้าเวทีของ ดาวร้ายที่ท่านชื่นชอบกันมาโดยตลอดครับ นั่นคือดาวร้ายฝ่ายหญิง น้องแป้งศิลปกรมาลัยนาคครับ วันนี้รับบทบาทไปทางด้าน สร้อยระยา เขาจะมีความสำคัญ อะไรในท้องเรื่องการแสดง หาความเข้าใจกับน้องแป้งณช่วงการนี้จนถึงฉากอวสานการแสดงครับพี่รักแฟนผู้ชม
สวัสดีจ้า ออกมายืนร้องก็ไม่ต้อง
สงสัยวันนี้แหล่งนางร้ายตอแล
ว้าว
ชอบไหมแม่ ชอบเนาะในไลฟ์สดชอบกันไหมคะเนี่ย ออกมายืนร้องแล้วไม่ต้องสงสัยว่านี่แหล่งนางร้ายตอแล กราบคนดูที่มาบรรดาพ่อแม่ว่าฉากนี้ตอแล ร้องกล่าวรับบทนางร้ายใครๆก็รู้ฉันถนัดบูเรื่องแรดว่าเด้งดาวเล่าลือลือกันในแซดปากนาจันเจจนเช้า ผู้ชมที่มาว่าเชื่อกันไหมแม่เอ้าผู้ชมที่มาเชื่อกันไหมแม่ ฮะ เชื่อจริงเปล่า เชื่อมา เชื่อเนาะ ว่าไม่มีใคร ตอแหล กันเรา ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งอยู่ทางซ้ายนะคะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งทางขวา สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางไลฟ์สดด้วยค่ะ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  วันนี้เนี่ยอาจจะดูเรียบร้อยสักนิดหนึ่งนะคะแต่ไม่ต้องกลัวค่ะที่เรียบร้อยเพราะว่าข้างในใส่กางเกงในไม่ทันค่ะแม่
ว้าว
ฉันเองคุณแม่คะไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา ให้นามว่าองค์ราชธิดาสร้อยระยะ เสด็จพ่อแสงราหูทุกวันนี้มีความสุขดีค่ะไม่มีเรื่องหมุนหมองใจอะไรทั้งสิ้น
เป็นเวลาเดียวที่แสงเดช ได้เดินทางมาณตำหนักขององค์หญิงสร้อยระยา
คิดอย่างเดียว อยากจะมีคู่ครองแต่ก็ไม่รู้ว่าเสด็จพ่อเนี่ยจะให้มีคู่ครองเมื่อไหร่คิดแล้วมันก็น่าคิดนะคุณคุณแม่คะพ่อจ๋า พูดตายแล้ว มาแล้วเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ
ตั้งนานก็ไม่ให้อะพอจะได้เข้าได้เข้าเข็มมาให้เชียว
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ